โอ้เจ๋งเลย โอ้ยทุกคนเลย อันนี้มานอนเฝ้ามินนะ นอน <laughs> นอนดักมินจะใช้มิน เล่นเหยียบก็เมื่อทุกคน อ๋อตาย นอนพื้นเลยทุกคน ประมาณเลยมันนี้ เสียงไก่คันอยู่นะทุกคน ฮะ แต่ว่า ประมาณเลยทุกคน เนาะ อ๋อจะได้ สามคืนเลยนะทุกคน เอามานอนดักอยู่นี่นะ ก็ประมาณคือเก่าเอ้า มันคือสิบ่ลงนั่นแหละเนาะ จะได้ลงไป รอบที่สวยไปเลยทุกคนเราจะหาไปหาต่อไกลนะ ลองเข้าป่าเบิ่งจักบาท แต่ว่าวันนี้บ่มาเลยทุกคน เนาะ ยาลงๆไปแล้วได้ยินเสียงไก่กันนะ โอเคกล่าวทักทายสบายดีมื้อสุขุทุกคนเนาะพบกับข้าพเจ้าคือเก่ากับบรรยากาศตอนเช้าทุกคน วันนี้ เฮา มาดักมินนะทุกคน แต่ว่าก็ประมาณคือเก่าเนาะสงสัยสิได้เมื่อจำเจลแล้วนะคิดว่านี่ แต่ว่าโอ้เขาก็มีแผนสำรองอยู่ได้เขาก็ได้ใส่เบ็ดอยู่ได้ทุกคน เดี๋ยวไปลุ้นนำกันว่าเบ็ดเราสิถือหรือบ่ถือนะ ประมาณสิบลังเลยสิบปลายลังอะไรเนาะ แต่ว่าโอ้ เห็นปลาลายอยู่นะ ปลาลายเราก็เลยใส่ เอาเขียดใส่ทุกคน เดี๋ยวเราลุ้นนำกันแต่ว่าเราจิไปลองต่อเบิ่งก่อนนะได้ยินนกอันนั้นแหละก็ นกกดทุกคนแล้วก็ไก่นะมันมันคันแต่เสา ไก่ปลาลายเลย โอ้ แต่ว่าเรา ดักอยู่นี่จนแจ้งนะ แต่ว่าสามคืนแล้วนะเราอยู่นี่นะ สามคืนแล้ว แต่มันก็บ่แม่นประมาณนะ คิดว่าก็มันสิประมาณนะโอ้โหทุกคน หย่อนเป็นหย่อนยังนะ เขานอนทุกคน นอนก่อนนะ แต่หัวค่ำเลยผ่าตัวค่ำเจ๋งคาตาเลย โอ้เอา พี่ด้วย <laughs> ว่า ในพานนี้โอ้สุดยอดสุดยอดเอ้า เราลุ้นเราลุ้น มีมีอันนั้นอันนั้น คลิปต่อไปทุกคนเดี๋ยวเราสิเอาปากทำปากทำมาเลยนะ เราสินำทางมันไปของผู้ทำนะตัวนี้ มีตัวนี้ของผู้ทำนะใหญ่นะ เราจะนำนี่แหละทางมันขึ้นไปเลย แล้วไปเบิ่งอันนั้นมันนะนะมันแต่ว่าเราปงไว้ เราดักไว้นะ โอ้เป็นทิศสองทิศเลยได้ อย่ามันกินเบิดเลยทุกคน บ่ว่าจะเป็นหนูนะหนูแล้วก็อิหยัง ฮ้อนมินนี่แหละเนาะมันกินประเภทกินนี่กระแตก็ต้องห่อกระแตที่เขากินหลายไก่ก็กินได้ ถ้ามันพอกินมีกันไก่ไก่ปลานะ เอาเราลุ้นนำกันทุกคน ว่ามื้อนี้เราสิได้เมนูอิหยังนะ เป็นอาหารเช้า โอเคทุกคนเดี๋ยวเราสิลองไป ลงไปต่อกันนะ ต่อมินลองเบิ่งทุกคน สิมาแล้วมาแล้ว โอเคทุกคน ตอนนี้เราสิเดินทางลงไป ลงจ่ายนะทุกคนว่าขึ้นพักหนึ่งนะ นี่ครับ โอ้ประมาณเก่า มีเสียงมันกดมันห้องหายอยู่ได้ โอ้โห น้ำปักตีนเนี่ยนะ อืม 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 หยัดก็สิยิงผ่านบ่ หยัดแห้งเลย ลงลงลุมนะครับ เนี่ยลองไปต่อนี่ ลองไปต่อมากดเบิ่งดู ฤดู เดือนสี่ห้าเดือนแปดนะตอนนกกดทุกคน เขาดี ช่วงเดือนห้าคัก เดือนห้าเดือนหกนะเขาขนาด ว่าฤดูมันผสมพันธุ์ทุกคนเดือนสี่เดือนห้า ทุกคนเดี๋ยวมาลุ้นนำกันนะ มาใส่นองตัวนี้เนาะมันบกในน้ำก็ได้ เพราะป่ากระล้านเป็นถ้ำนะ เดี๋ยว เดี๋ยวพยายามนำกันทุกคนว่ามันฉีดถือลงถือนะ คือแบบแพนสมองเลยเนาะ ก็จะมีแต่แนวเดียวเลย <laughs> ใส่ยามเป็นปลาทุกคน ทางโคกมันคืออยู่ประมาณนั้นเนาะ ดักเบิดคืนกับประมาณนี้ยังโอ้ยเอา และ ยามเบิ่งว่ามันสิมาหรือประมาณนะ เด็กน้ำ อืม ถือว่ามันบกนะทุกคน มาถือนะทุกคน อืม โอ้คืออยู่นะ สามสี่หลังเนี่ยทุกคน โอ้ ปาดมันมักอยู่นี่เด้อ การบ่ส่งนะทุกคน มันส่งสิมานนะ <laughs> มีจัดอยู่เลย อืม เนาะ เรือพีนะทุกคน โอ้ย ว่าบ่ได้ยามเบิดคืนนะ ร้อนกับร้อนโอ้ เอ้อตัวนั้นยังดี ปลาดุกกูจัก ลายตำถ่าย คืออยู่ได้ทุกคนเด้อ เยี่ยมปลาดุกแล้วนี่ โอ้ คือคืออยู่นะ บ่ปลาดุกกับปลาคอนะปลากัง โอ้ปลากัง ได้ทุกคน มาเลยดิ อะไรตัวนึง ตายคิดคาทีเลยนะทุกคน เอ้า หนึ่งโตเลยดิมานี่ น้องนี่ลายนะป่า เจ้าไปเต็ม ป่าอย่างนี้ เอาหลุดน้ำกันทุกคน ฮึฮึ โอ้โหโอ้โหโอ้ โอ้ ปลาคอกังนะ อืม โอเคทุกคน ตัวที่สองนะ มาเลยดิ เอาพอได้ ปิ้งเสา อาหารเสาทุกคน เฮ้ย มันเป็นถ้ำใหญ่ทุกคน ถ้ำ มีปลาพานะ ทำตัวนี้แล้วใส่แต่ว่ามัน หลุดนะทุกคน เป็นถ้ำเลิก ปลาพามันคือสิมีลายโตอยู่เลย เออ เดี๋ยวเรามาหลุดลังตัวนี้ทุกคนเอาสิถือดูถือนะ ถือปลาไหลให้กันดิ อืม นี่ทำเลิกตัวนี้เนาะ อ่ะโอเคทุกคน คือจะได้จำแจวแล้วนะ เดี๋ยวเราหมูก็ได้ ปลาทุกคน เนาะ เป็นเมนูขาบเสานะ เราสิปีกเอาโอ้ฝนก็ตกทุกคน เนาะ เนาะสำหรับคลิปนี้ก็สิพอสำนี้ก่อนเนาะ คลิปหน้าจะว่ากันใหม่ทุกคน
โอ้เรียบร้อยทุกคน แต่บ่ว่าสิใหญ่ส่ำใดนะ ดักยิงอันนั้นปลาคอ โอ้ คือสิบ่ใหญ่ปานใดทุกคน เจอไปเลยนะ นี่เขาตะพังเลย ขึ้นโงนหินตัวนั้นนะโงนหินตัวกลาง นี่ทุกคนข้าวจนผ่านนี่ โอ้ยบ่ใหญ่ปานใด นี่ คิดว่าตัวใหญ่นะ ที่ รับกลาง เพราะน้ำมันกระบกเนี่ยทุกคน มันบริเห็นเท่านะเขาดักดักไว้ โอ้ปากลายอยู่เลย เอ้ยทุกคน มาเลยดิ วันนี้กินเที่ยงนะ ลงมาพกยิงปลานะ ก็ว่างตัวนี้เนาะ วางหิน ทำหินนี่แหละ นั่งประมาณ สองสามนาทีแหละเมื่อคืนมาทุกคน ถือกลัวจนได้ เอ้า พอจะปีกอาหารเที่ยงแล้วทุกคน หมักไผ่ทุกคน นี่นะมาตามตามต้นนั่นตัวนี้ตามงาทุกคน นี่ มาอยู่ต้นมันนะ กระดกเติบอยู่ได้ โอ้อยู่ถึง เด้โอ้ นะทุกคน เด้เนาะ วันนี้สิพาทุกคนไปอันนั้นนะ ไปเลาะเบิ่ง ทางมินทุกคน เฮาจอบจะได้กับพกจะได้กับบ่มานอยู่เถื่อนะสามมื้อสามคืน โอ้เนาะแต่ว่าพกครั้งนี้เพราะว่า มันลงกินมันนะทุกคนแต่ว่าเฮาได้แล้วนะตัวหนึ่งแต่ยังตัวหนึ่งนะ แต่ว่ามื้อนี้เฮาสิ นำทางมันนะทุกคน เอาจนฮอดถ้ำมาเลยนะ เฮาสิไปดักหน้าถ้ำเลยมื้อนี้ เนาะ มื้อนี้เป็นมื้อที่ว่า เดือนดับนะทุกคน เนาะ มื้อตักบาตรนะ แต่เฮาก็ ยังอยู่ดงอยู่ได้ อยู่ป่าอยู่ดงทุกคน บ่ได้เมื่อบ้านเทื่อเนาะ ยังอยู่ป่าคือเก่า เอ้า ติดตามเบิ่งนำกันทุกคน ว่าเฮาสิเห็นถ้ำมันหรือบ่นะ นี่นะธรรมศาสตร์บ้านเฮานะ เงียบนะทุกคน เสียงเสียงไก่แลนทุกคน กดสองตัวนะ ยิงเลยทุกคน เดี๋ยวยิงเลยนะ นะทุกคนทางมันเที่ยว ตลอดไปเลยนะ โอ้เป็นทีมเนาะ ทุกคน เที่ยวเลยนะ ทำอยู่เทิงไปแล้วทุกคน ตลอดไปเลยนะ จนกระทั่งคนเลยนะ เป็นนะ เดี๋ยวชี้นำไปทางคนทุกคน อยู่จิแมนอยู่จ่ายเทิงอยู่นะ ทุกคนโอ้ ทางมานำหอดพี่นะ เขานี่เลยลงปองเลยทุกคน นี่นะ เป็น หกนะทุกคนเดี๋ยวชิบลัดทางหนานะทาง เป็น <coughs> โอ้ยอยากกับอะไรทุกคน นำขึ้นมาหอบพี่นะเทิงพี่นะ เดี๋ยวหอดปากทำที่ไทยนะทุกคน ใกล้เติมนะพักที่สองเลย เขานำแต่พักที่หนึ่งพักที่สองพักที่สาม มันจะอยู่พักสามเลยทุกคนทางร้อนเลย เดี๋ยวมือนาเขาจะมาดักทุกคน เอาน้ำไปบ้านจนพอปากทำอะไรทุกคน เดือดใจสามคืนดักบอเห็นมันนะ ทำมินทุกคนทางมินมาเพาะต้นไห้นะ กำลังชุบ ไข่ทุกคนแล่นออกยานะ เดี๋ยวมือมือจากมือเขาจะมาดักนะ กลางคืนจิเมนสัตว์ใหญ่เขาทุกคน ยิงนอนก็จะเพียบนะ นะเขตนี้ เขาก็กระแตก็ชิลายนะทุกคน กลางดง บอนนางกับแหละมูนีนทุกคน โอเคทุกคนโอ้เมื่อย เมื่อยทุกคน เมื่อยนะ เชียมันเขาทางทางหล่อนะทาง คนทุกคน เขาไปตามทางคนแหละครับจำแม่ไปทางไหนไม่เห็นทำซ้ำ น่าจะอยู่เขตนี้แหละบริเวณนี้แหละทุกคนสูงเติมนะผักสามเลยนะของคืนนี้ ผักสามผักสี่ไปที่มาเพาะต้นให้ คิดว่าประมาณสองสามมื้อก็จะสุกนะไกลเขาแล้วทุกคน ไกลเขาแล้วเนาะ ถ้ามานั่งดักจะได้ยินอยู่ เอา เดี๋ยวเราสิเลาะเบิ่งทุกคนแล้วสิลงกลับไป เที่ยงแล้วนะทุกคน เราเบิ่งก่อน คือจิแมนเขตนี้แหละพอแล้วทุกคนนี่นะทำมันนะ หอมเลยทุกคน นี่เนาะ เดี๋ยวสิพาทุกคนไปเบิ่งนะ นำมาจนหอดเลยนะ ไกลเติบนะ แต่พ่อบ่เห็นมันลงไปซาสามมือทุกคนสามมือเนาะ ไปลงไปพุ่น บางให้อยู่ไกลๆทุกคนกินบางให้นะ เอาโอเคทุกคน